ครับผมสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับผมวันนี้ก็พบกับน้ำเช่นเคยนะครับผมกับช่องสารคดีบ้านนานะครับผม นี่ก็ เป็นการ มุงสแลนนะครับผมบังแดด พ่อกำลังทำการ มัดล็อกนะครับผม อันนี้บังแดดทั้ง ต้นไม้ประดับแล้วก็ ไส้เดือน แล้วก็ปูนะครับผม บ่อปูที่ ลงคลิปให้ดูนะครับก็คือแถวนี้นะครับ อันนี้ก็ ทำการมุงสแลนนะครับ เป็นสแลนสีเขียวนะครับผม เพื่อให้ไม่ทึบแสงมากนะครับผม เพราะว่า <coughs> ยุงเยอะ นี่ก็เป็นบ่อปู พอ แดดแรงนะครับผมก็เลย ต้อง มุงสแลนนะครับผม เพื่อให้ไม่ร้อนมากนะครับ ยาวพอสมควร หลังบ้านถึงหน้าบ้านเลยนะครับ นี่ก็ หอยเมื่อเช้านะครับที่ถ่ายให้ดู น้องนิ้ง น้องดุงดิง <laughs> น้องดุงดิง อันนี้เป็นพืชน้ำนะครับผม เลี้ยงไว้ ให้มันเยอะก่อนนะครับผม แล้วค่อยย้ายลงบ่อ เลี้ยงสัตว์นะครับ ที่บ้านนะครับเลี้ยง ปูด้วยแล้วก็ ปลูกไม้ประดับขายด้วยนะครับผม
ก็มันผสมพันธุ์อ่อนนะ
ได้เลยพอ
นี่ ตูม
มันผสมพันธุ์เหรอวะนี่
เออ
นี่นะครับทุกคนดูนะครับ มีปูผสมพันธุ์ด้วยครับ นี่อายอาย
ตัวนี้ปูนิ่ม
นี่ปูนิ่มนะครับ ยังไม่แข็ง ถ้าตัวมันแข็งก็ ก็เอากลับลงบ่อเหมือนเดิมนะครับผม ที่แยกเพราะว่ากลัวมันโดนตัวอื่นกินนะครับ นี่ก็ พ่อก็ทำการมัดสแลนนะครับ ใช้เชือกนะครับมัด ไม่ได้ตอกตะปูนะครับ ใช้เชือกก็แน่นเหมือนกัน นี่ก็ ใช้เชือกนะครับ มัดรอยต่อระหว่างสแลน นี่ครับ เพราะว่ากางสองรอบนะครับผม มันมันเล็ก ก็เลยต้องกางสองรอบไม่พอ บังแดดให้น้องปูนะครับ อันนี้เป็น บ่อไส้เดือนนะครับ มีนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขอจบ คลิปก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมถ่าย คลิป ลงเรื่อยๆนะครับผม สำหรับการเลี้ยงปู หรือกิจกรรมต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับการทำ เกษตรการเลี้ยงสัตว์นะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมฝากติดตามให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ